อันนี้สปาเกตตี้ สั่งมาตั้งแต่วันศุกร์ แล้วฉันก็เอาไปแช่ตู้เย็นช่องแข็ง แล้วเมื่อกี้ขึ้นไปอุ่นไมโครเวฟ เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งฉันอุ่น มันกลายเป็นก้อนหินกินไม่ได้ วันนี้ฉันเลยต้องคอยระวัง คอยดู เอามา เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนหินกินไม่ได้อีกไงสปาเกตตี้ขี้เมากุ้ง ฉันไม่กินหอยไม่กินปลาหมึก เมื่อวานนี้ที่ไปกิน สุกี้อ่ะ ก็ห่อกลับบ้านก็ ให้ล้นฟ้าไปหมดให้ตากล้องไปกิน ซื้อปลากุเลาแดดเดียวให้ตากล้องกับ ซื้อปลา อะไรวะตาปลาตะเพียนหรือไง กับปลาเก๋าหยาบเดียว ซื้อให้มันไปต้อง 2,040 บาท ประมาณ20 15 โลอ่ะซื้อให้ตากล้อง ให้มันไปกิน1 เดือนเลย มันมีพ่อมีน้องชายมีลูกจ้างแก่ๆอายุ60 กว่า2 คนเป็น5 คน เงินเดือนมันไม่พอจ่าย เป็นข้าราชการ13 ปี ได้เดือนละ 15,000 ขับรถมาทำงานไปกลับ100 กิโล วันละ700ทำงานได้วันละ500ขาดทุนทุกวันวันละ200มีแต่ฉันนี่แหละดูแลมันทั้งครอบครัว ซื้อปลาให้ทีเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ซื้อปลาให้มันอ่ะประมาณ15 โล ปลากุเลาแพงนะโลละ250ปลาเก๋าโลหนึ่ง100ฉันต่อเขาอ่ะ ปลาเก๋าโล170ปลาแดดเดียวอ่ะ แล้วก็ ปลาคล้ายๆปลาหนึ่งแต่เขาบอกเป็นปลา ตะเพียน เห็นแบบปลาตะเพียนก้างมันเยอะเขาบอกไม่ปลาแดดเดียวก็เอาออกหมด เนี่ยซื้อให้มันอ่ะซื้อปลาแดดเดียวให้มันแดกทีอ่ะ 2,040 บาท10 กิโลแล้วก็ มันอยากกินน้ำแข็งใสก็ซื้อให้มันแดก ชุดหนึ่ง60 บาทนะแดกถ้วยหนึ่งเราไปแดกที่บ้านอีก2ถ้วยเป็น3ชุด เลี้ยงลูกน้องดูแลมันทั้งครอบครัวนะรู้หรือเปล่า ให้แดกทั้งครอบครัว รวมไปถึงลูกจ้างมันด้วยอีก2 คนแก่ๆทำงานดี อายุ65หลานไปไหนก็ไปโรงเรียนสิ มันเรียนป.2 ต้องไปโรงเรียน โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว แล้วพอ5 โมงเย็นพ่อมันก็ไปรับกลับจากโรงเรียน ก็มาที่ร้านข้างล่าง ร้านข้างล่างตรงเนี้ย ขายของถึงเที่ยงคืน มันกลับมาถึงมันก็ทำการบ้าน ทำการบ้านเสร็จแล้วมันก็เล่นจนเหนื่อยแล้วมันก็นอน อยู่ข้างล่าง มันอายุ7 ขวบยังเล่น เล่นจนเหนื่อยเลยล่ะเล่นกับน้องชายมันน่ะ สปาเกตตี้ที่มาผัดกุ้ง พักเป็นกลับไทยพรุ่งนี้9 โมงเช้าที่ดอนเมืองจะมีคนไปรับ แล้วก็ เสื้อแดงจะไปรับเป็นพันคนเลย แล้วก็โหวตนายกก็ประมาณ5:30ก็รู้แล้วตอนเย็นน่ะสวมันก็โหวตให้นะ190 คนมันรับเงินเรียบร้อยแล้ว คนละ20 ล้าน ค่ายกมือ ก้าวไกลมันไม่ยอมควักมันไม่มีตังค์ธนาธรน่ะเรื่องอะไร ควักเงินตั้งเยอะไปให้พิธาเป็นนายกเหรอมันไม่ควักหรอกมันไม่โง่ มันจะเก็บไว้ตัวมันเป็นนายก เรื่องอะไรอ่ะ แค่นี้พี่ตายก็ต้มหล่นนะธนาธรลงทุนไปตั้งหลายร้อยล้าน ตัวเองซวยโดนเพิกถอนสิทธิ์โดนยุบพรรค โดนดำเนินคดี พ่อแม่พี่สาว ก็เดือดร้อน โดนดำเนินคดีที่ดินอีก มันจะไปให้สวคนละ20 ล้านเพื่อให้พิธาเป็นนายกมันเป็นไปไม่ได้ มันก็เก็บเงินไว้ให้กับตัวมันเอง พอมันโดน พ้นจากเพิกถอนสิทธิ์มันก็มาเป็นนายกได้ธนาธร อันโทเนียมองสมมอง สมมอง นางเป็นนางงามโลก ทุกคนยังแปลกใจอ้าวเป็นนางงามโลกทำไมมาอยู่เวทีแม่ปุ้ย ถือว่าแม่ปุ้ยโชคดีมากที่แอนโทเนียมาและสปอนเซอร์ทุกคนอยาก ให้แอนโทเนีย เป็นพรีเซนเตอร์สปอนเซอร์ทุกคนเลยอยากให้แอนโทเนียเป็นพรีเซนเตอร์ งาอะไร งาอะไรงานนี้งานหนึ่งงานหนึ่ง บอกเสียดายน้องล้นฟ้า เสียดายทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็มีค่ายละครมาติดต่อไปเล่นละคร เดี๋ยวเวิร์กพอยต์ก็มาเชิญไปร้องเพลง ดังกับเวทีแม่ปุ้ย ฉันแค่เสียใจว่าฉันเนี่ย ทำให้บริษัท TPN เนี่ย ได้เงินจากที่น้องล้นฟ้าลงประกวดนะมันได้เงินไป1 ล้านบาทจากน้องล้นฟ้า จากการที่คนไปโหวตเพราะฉันนำมาโปรโมทเรียกคนไปโหวตให้น้องล้นฟ้า ที่ฉันเสียใจคือแค่นั้นเอง รู้หรือเปล่า ฉันเสียใจแค่นั้นเองว่าเอ้ย หลานกูสร้างกระแสให้มึงได้กูตัวแม่สร้างกระแสอยู่นี่ ทำไมมึงไม่ให้หลานกูได้อีพวกกรรมการ มึงต้องเปลี่ยน mindset ใหม่เดี๋ยวเอาน้ำแข็งก่อนคุณผู้ชม ฉันซื้อเครื่องทำน้ำแข็งมาไง จะให้คุณผู้ชมดูด้วย แต่มันไม่ตรงปกนะ แต่น้ำแข็งมันอร่อยเป็นเกล็ด เนี่ย มันไม่ตรงปกเพราะว่ามันได้ช้าเวลาเราปิดตรงนี้ เสร็จแล้วน้ำแข็งมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ติดมาเท นี่คุณผู้ชม เนี่ยเราก็ดึงออกมาอย่างนี้นะ นี่ดึงออกมาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่แล้วก็เทใส่กระติกเลย เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นได้ป่ะเห็นได้ป่ะแล้วนี่ก็ใส่เข้าไปใหม่ แพงชิบหาย 17,900 แล้วเราก็กดไอตรงนี้เนี่ย แค่นั้นเอง น้ำแข็งมันน่ะเป็นเกล็ดอร่อยนะ แต่ว่ามันไม่ตรงปกไง เพราะมันหลอกเราบอกว่าชั่วโมงหนึ่งจะได้น้ำแข็ง8แก้วไงแต่ชั่วโมงหนึ่งอ่ะได้จริงๆแค่แก้วเดียว แต่แก้วเรามันใหญ่ไง500 ml ไม่รู้แก้วของมันแก้วขนาดไหน เนี่ยอันเนี้ย500 ml ตอนเช้าแม่ชงไอ้นั่นชามะนาวใช่ไหม Slim Drink Lemon Berry เนี่ยแล้วแม่ก็เติมน้ำแข็งทั้งวันเลย เติมทั้งวันคุณผู้ชม มันเป็นน้ำแข็งเกล็ด มันเป็นน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งมันอร่อย มันแบบมันเคี้ยวได้ไงคุณผู้ชมแล้วมันเย็น เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยน้ำแข็งอร่อยมากแต่ว่ามันไม่ตรงปกตรงที่ว่ามันบอกเราว่าชั่วโมงนึงได้8แก้วมันไม่ได้ไง มันได้แค่แก้วเดียว แก้วหนึ่งอย่างเงี้ย500 ml แล้วตอนเช้าที่ฉันชงชาร้อนใช่ไหม แล้วฉันจะเอามาใส่น้ำแข็งเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย นี่ เห็นไหม น้ำแข็งมันจะอร่อย แต่ว่ามันไม่ตรงปกตรงที่ว่า มันบอกว่าชั่วโมงได้8แก้วไม่ได้ เนี่ยได้แค่นี้ได้แก้วหนึ่ง อร่อยมาก น้ำแข็งเคี้ยวได้ไง น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งเกล็ดไง อร่อยเคี้ยวได้อร่อยด้วย แต่แพง 17,900 แต่มันเป็นสแตนเลสไง นี่อันนี้ก็เป็น Slim Drink Lemon Berry ดีค่ะคุณผู้ชม นี่ อร่อยมากเดี๋ยวจะกินให้ดู กินแล้วลดความอ้วน ละลายไขมัน เนี่ย Slim Drink Lemon Berry จะทำให้เราไม่มีกลิ่นปาก ดีท็อกล้างลำไส้ด้วยลดความอ้วน ซื้อไป10ห่อ100 200แก้ว กิน1เดือนน้ำหนักลด10กิโล อันนี้ดีท็อกล้างลำไส้ด้วยนะคะดีท็อกล้างลำไส้ด้วยดีท็อกล้างลำไส้ด้วย เนี่ย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วทำให้ปากไม่มีกลิ่นปากด้วยแล้วก็บำรุงผิวบำรุงกระดูกด้วย วิตามินซีเยอะไง ทำให้แก้โรคไข้หวัดด้วยนะกินอันนี้แล้วไม่เป็นหวัด อร่อยมาก ห่อหนึ่งเนี่ย10ซองชงได้10แก้ว ชงน้ำร้อนก่อนแล้วก็ค่อยไปใส่น้ำแข็งมันจะหอมจะอร่อยสีจะสวย หรือจะชงน้ำเย็นเลยก็ได้ มันละลาย ใส่ขวดแล้วก็อย่าเขย่าเลยเนี่ย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนี่อันนี้เพิ่งผลิตเสร็จนะ ของใหม่ล่าสุดเลย6 ห่อ 1,000 ส่งฟรีได้60แก้ว60ซอง คุณผู้ชมทักไลน์มาเลยนี่ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ชามะนาวสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่สูตรพัดแปลว่าเข้มข้นไม่ได้ผสมแป้งเป็นหัวเชื้อไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลและนี่ค่ะ500 บาท ไม่ขายขาย200มีอย. 6 ห่อ6 ห่อ 1,000 ส่งฟรี10 ห่อได้100แก้ว6 ห่อได้60แก้ว60ซอง10 ห่อได้100แก้ว100ซอง14 ห่อได้140แก้ว140ซอง 2,000 30 ห่อได้300ซอง300แก้ว4,000ส่งฟรีอันนี้ค่ะ โอนเงินมาเลยค่ะ 0051108280 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอและกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดนะคะโอนเงินมาเลยค่ะโอนเงินมาเลยค่ะ ส่งเคอรี่วันเดียวได้รับคุณผู้ชม อร่อยมาก มีทั้งชามะนาวชาไทยอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกเราขายส่งเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยเนี่ยชามะนาวเนี่ยช่วยขับถ่ายดีท็อกล้างลำไส้ลดความอ้วน ให้วิตามินซีด้วย นะคะบำรุงผิวหน้าเด้งนมเด้งดูฟิตผัวเอาและถึงจุดสุดยอดเนี่ยอร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอร่อยมากคุณผู้ชม เราขายส่งไง เราขายถูกที่สุดในประเทศไทย มีตัวแทนจำหน่ายในทั่วประเทศเลยนะ100,000 คน เราส่งออกไปทั่วโลกเลยคนซื้อสั่งเราไปขายไงทั่วโลกเลย แล้วขายดีป่ะละหนึ่งแพคเกจจิ้งละสวย แพคเกจจิ้งสวยสองอร่อยสามเห็นผลสี่ถูก ขายถูกกว่าคนอื่น คาเฟ่ต่างๆซื้อของฉันไปชงขายเนี่ยรู้หรือเปล่าหนึ่งซอง เขาไปขายแก้วหนึ่ง100 กว่าบาท75 บาท คาเฟ่ต่างๆซื้อของฉันไปขาย <laughs> อินเลอร์บอกว่าอาร์ตี้ลำไห้ วีนาตุบแหลงก็สมน้ำหน้ามาแล้ว กูเนี่ยกูรู้แท้จริง อีอาร์ตี้มันทุ่มไปเป็นล้านเลยสมน้ำหน้า เพราะอะไรกูเนี่ยกูรู้แท้จริง กูเนี่ยปากพะล่วงกูพูดอะไรแล้วเป็นอย่างนั้นหมด ฉันน่ะปากพะล่วง ฉันทายแอนโทเนียมงตั้งแต่แอนโทเนียยังไม่ประกวด ยังไม่ได้สมัครด้วยฉันทายเลยไม่บอกแอนโทเนียได้ ตอนที่ปอกข่าวออกมาว่าแอนโทเนียจะสมัครแม่ปุ้ยอ่ะ ฉันทายคนแรกเลยฉันบอกแอนโทเนียมง จับมือกับวีนาเพราะตอนนั้นเจสซี่มันยังไม่มาสมัครไง แต่พอเจสซี่มาสมัครฉันก็บอกว่าเนี่ย แอนโทเนียกับเจสซี่อาจจะจับมือกัน ก่อน prelim ฉันทายแบบนี้เลยก่อน prelim นี่แอนโทเนียให้สัมภาษณ์
Has good intentions with everything เพราะว่าแอนรู้ว่าพี่แบงค์อยากชนะแอนก็อยากชนะด้วยใช่ไหมคะเราก็แบบไป ในแนวเดียวกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็พอเราได้มารู้จักกันมากขึ้นแอนก็เห็นว่าพี่แบงค์เป็นคนที่จริงใจมาก
ส่วนตัวเป็นคนที่ดูการประกวดมา ตั้งแต่ปี 2005 เรามีความรู้สึกว่าผู้หญิงไทยอะครับมีโอกาสที่จะมง จริงๆมันหลายคนแล้วนะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าบางอย่างมันยังแบบนิดนึงอ่ะมันไม่ใช่ความผิดพลาดของตัวนางงามแต่อาจจะด้วยความพร้อมที่เราต้องเพิ่ม แบงค์ในฐานะซีพีก็คืออยากเป็น
ผู้ชายคนเมื่อกี้คือผู้จัดการให้แอนโทเนีย สมมงค่ะครั้งนี้สมมงจริงๆ ทั้งเจสซี่ทั้งแอนโทเนียสมมงวีนาได้อันดับ3ก็สมมง เพราะว่าวีนานางไปลดความอ้วนเยอะ10 กว่าโลจนหน้านางเหี่ยวแก่ไปหมด หน้างานน่ะเหี่ยวแก่ไปหมด นี่พรุ่งนี้ทักษิณกลับแล้วนะ กลับมาเลี้ยงหลาน พรุ่งนี้เช้า9 โมงค่ะคุณผู้ชม อินเลอร์บอกว่าอีอาร์ตี้บอกไม่สมมงก็ไปอย่าไปเชื่ออีอาร์ตี้เลยมันตอแหล มันตอแหล โอ้ยวีนาผัวมันรวยเป็นหมื่นมันอาจจะโอนเงินไปให้อาร์ตี้เชียร์ก็ได้ แต่กูเนี่ย ไม่มีใครให้เงินกูแม้แต่บาทเดียว กูพูดออกมาจากมันสมองของกูกับของจริงไม่มี fake news ไม่มีตอแหลไม่มีรับจ้างเชียร์ ของกูเนี่ยก็คือกูดูแล้ว แอนโทเนียสมมงสวยนางเป็นนางงามโลก นางมาประกวดเวทีแม่ปุ้ยถือว่าแม่ปุ้ยโชคดีเพราะเวทีแม่ปุ้ยมันเล็กกว่าซูป้า นางให้เกียรติแม่ ถือว่าเป็นโชคดีของแม่ปุ้ยเข้าใจป่ะแล้วก็สปอนเซอร์ทุกคนเขาต้องการแอนโทเนีย มึงไปดูสิอีกระแตอาสยามอ่ะมันเอาแอนโทเนียขึ้นบอร์ดมาบนคลองเลยมึงไปดู รู้ป่ะสี่แยกปทุมวันน่ะ เป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางของมันเลย มาดามฟินก็เอาแอนโทเนียเพราะมันนางงามโลก สมมงแล้ว และอีแจสซี่เนี่ยที่มันได้จับมือกับแอนโทเนียเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นนักแสดงมันเป็น The Face พอขึ้นเวทีมันแสดงเต็มที่ inner ออกหมด แล้วที่วีนาแพ้เพราะอะไรนี่ไง ไปเกล้าผมแบบ กุมารทอง มันต้องปล่อยผมถึงจะสวย5 คนเขาปล่อยผมหมดมีวีนาไปเกล้าผมแล้วใส่ชุดนี้มันไม่สวย นางต้องใส่โป๊ะๆนางใส่ไปใส่เสื้อแบบมีแขนแล้วทำผมอย่างนี้เลยกลายเป็นกุมารทองไม่สวย นางคงคิดมากว่านางอ่ะจะต้องได้มงไงทำผมมาเพื่อจะมาสวมมง นางทำผมเพื่อมาสวมมงไง กลายเป็นกุมารทองไปมันไม่สวย วีนาต้องปล่อยผมถึงจะสวย เห็นไหมตอนนางใส่ชุดว่ายน้ำนางปล่อยผมมันนางเดินนะโอ้โห สวยมาก แต่มาแพ้ชุดราตรีและเกล้าผมเนี่ยเป็นกุมารทอง อีอาร์ตี้มึงรู้ไหม เวลามันจะวิเคราะห์อะไรอ่ะมึงต้องดูสปอนเซอร์สปอนเซอร์เขาจะเอาแอนโทเนีย เอาวีนาใครจะจ้าง มึงมาดูห้างกูเลยอีอาร์ตี้ ห้างอินทาสแควร์ที่กูอยู่อ่ะพนักงานขายอ่ะวันละ300 บาทพม่าหน้าอินเดียเนี่ยหน้าแบบวีนาเลยมึงมาดูเลยมีเป็นพันแถวประตูน้ำ มึงมาแหกตาดูอีอาร์ตี้ มีเป็นพันคนในหน้าแบบวีนา พม่าพนักงานขาย ประตูน้ำวันละ300คนไทยอ่ะมันไม่ชอบหน้าแบบอินเดียมันชอบหน้าแบบแอนโทเนียหน้าลูกครึ่ง เพราะแอนโทเนียพ่อมันเป็นฝรั่งแม่มันเป็นคนไทย และแอนโทเนียมันได้นางงามโลกมาแล้วแล้วหน้ามันสวยจึ้ง มึงรู้หรือเปล่าอีอาร์ตี้ และอีเจสซี่ได้ก็สมมงเพราะอะไรเจสซี่มันมีแฟนคลับล้านกว่าคนคนติดตามมันเป็น The Face เป็นนักแสดงสปอนเซอร์เขาก็อยากได้เพราะว่าจะได้คนที่ติดตามมันเป็นล้านมาซื้อของ แม่ปุ้ยเขาก็ต้องมองว่าพวกนี้ทำเงินให้เขาพร้อมใช้ กองเขาลงทุนไปตั้งเยอะเขาก็ต้องเอาพวกนี้มาหากิน เข้าใจหรือเปล่าอีอาร์ตี้ กูนี่แหละปากพระลวงกูเนี่ยกูรูแท้จริง มึงอะไม่ใช่กูรู แต่มึงเนี่ยอัพตัวเองขึ้นมาเป็นกูรูกูรูตัวแม่อยู่นี่ แล้วกูรูคนนี้ทายไม่เคยผิดแอนนาเสือกูทายก่อนที่ ช่วงอะไรอ่ะ ออดีอะไรอ่ะกูจำไม่ได้ความจำเสื่อมที่กูไปเป็นกรรมการ พีพีทีวีมาสัมภาษณ์กูเลย กูบอกว่าแอนนาเสือ เห็นไหมนางก็ได้ปีนี้เนี่ยกูทาย แอนโทเนียตั้งแต่นางยังไม่ได้สมัครแม่ปุ้ย ที่เป็นข่าว กูนี่แหละกูรู้แท้จริงมึงน่ะมันไม่ใช่อีอาร์ตี้